สวัสดีทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง Channel Search อีกแล้วเอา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 อะไรวะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น อันนี้นะทุกคนก็จะเป็นบ้านที่เราสร้างไปนะรูปนี้ก็แล้วกัน อันนี้เราเป็นบ้านที่เราเพิ่งสร้างเสร็จนะทุกคน เขาเรียกว่าบ้านอืมนี่นะเป็นบ้านย่าแต่เรานี่ทางลงอยู่ตรงนี้ เรานอนก่อนก็แล้วกันนะทุกคน เพราะว่ามันไอ้นี่เนาะเขาเรียกว่า อืมมาต้องอาบไปโรงพยาบาลมาแล้ว ต้องอาบ เอาก็ยายก็ต้องอาบ ถ้าไม่อาบยายก็นอนล่าง ขออภัยคุยกับยายโอ้ยลงยากจังลงแล้วปิดทุบออกไปเดี๋ยวเราจะพามาชม อุ้ยโอ้ยตัวนี้โหลด ขออภัยด้วย อันนี้มันต้องพรวนดินก่อน ปึ๊บคลิกขวานะทุกคน อ่า อีกแล้ว ไม่ทัน ก็มันเป็นอันเดียวกันนี่ ใส่ดินเข้าไป นี่ เป็นการปลูกผักนะทุกคน โอ้ย ไปฆ่าหมูก่อน โคตรรำคาญเลย มา มา มาดิ มาดิ เอาหมูมันอยู่ในดงไผ่ปื้อเอออ้าว เฮ้ย creeper ทุกคน creeper creeper เจ้า creeper creeper อ้าว มันมาทำอะไรวะเนี่ย เยอะมาก creeper แกออกไปเดี๋ยวนี้ คลิกขวาเพื่อ คลิกซ้าย ตายไปซะ พวกหมูด้วย ตาย ทำไมนางไม่ตายวะทุกคน หรือนางอยู่ในนี้แล้วมันไม่ตาย คืออะไรบอกด้วยอะไม่เข้าใจ ว่าทำไมหมูไม่ตาย โอ้ยก็จะตาย เราต้องฆ่าหมูอีกตัวนะทุกคนหรือเปล่า อ๋อ นี่ไงจริงด้วย เราต้องฆ่าหมูอีกตัว ไหน อยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ไง ตายแล้ว โอเคนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสวนข้าวอืมสวนอ้อยของเรา นะ นี่ก็จะเป็นบ้านเห็ดที่เราสร้างไป อืม หาทางปิดประตูก่อน ปิด นี่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านบน อันนี้เราก็ อุ๊ย skeleton มา มาทำไมจ๊ะ มาทำไมจ๊ะตายซะ ขอธนูนะ อ๋ออ๋ออ๋อนี่คือหน้าบ้านนะทุกคนเราปลูกเป็นอ่ำ ผักด้วยนะ นี่มันเริ่มโตแล้ว นี่อ้าวแป๊บนึงแป๊บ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  เกมบั๊กคือมันบั๊กโอ้ยทุกคน ขึ้นยากมากบอกเลย ว่าถ้าใครขึ้นไม่ได้เนี่ย ต้อง น่าจะต้องกดบิน กด control รัวๆ เพื่อบินนะทุกคนก็ปิดประตูปุ๊บ เย่ได้แล้วนี่ขอขอวางเป็น ของเก็บของก่อน ลืมลืม แป๊บนึงขอทุบกล่องออกมันไม่ค่อยเป็นสไตล์เรา สไตล์เราใช่ไหมมันต้องเป็นแบบนี้ แบบเป็นไม้มาใช่ไหมแล้วก็ แบบนี้โอ้ยอันนี้มันไม่ใช่ เอาไว้แบบเดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะทุกคน เอาไม้มาวางไว้แบบนี้แบบนี้ นะแล้วก็ เอากล่องมาอยู่เป็นเวลาสองอัน สองก็คือสองอันนะทุกคน คลิปก็ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่เพราะว่าเราแค่จะอันนี้ก็จะเป็นประตูออกมาด้านนอก เพื่อนฮิต เดี๋ยวต่อไป เราก็แค่ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนครัว ทุกฝ่ายเอ้ยไม่ใช่ แป๊บหนึ่งโฆษณาอีกแล้ว ทุกคนขอไปที่โฆษณามันมีเยอะมาก โอเค เอาเตามา แล้วก็ โต๊ะครับปึ๊บ ด้านบน วางเป็น อันนี้ก็แล้วกัน สองอัน อะอะไรเอาไปวางในตรงนู้น โอเคแล้วก็ ลงอย่างเป็นอิสระลง ก็ปิด เริ่มโตแล้ว มาขุดในนี้ก็ ตอนก็จะเป็นต้นไม้ไฟนะทุกคน อืมอันนี้เดี๋ยวเราพามาชมสวนตรงนี้ว่ามัน เป็นอะไร อืมคือประตูเข้าไปมันจะอยู่ด้านนี้ โอ้โห ทุกคนมันเป็นสวนแตงโมนะ แต่เรายังไม่ได้แจก ยังไม่ได้แจก ตรงนี้ก็จะเป็นสวนนะทุกคน ขอพรวนดินแป๊บรอสักครู่ พรวนดินก่อน ปืบปืบปืบ ปืบตรงนี้ก็ เราต้องพรวนดิน แล้วก็ปลูกข้าวลงไปปึ๊บปึ๊บปลูกไม่ได้หรอ อ๋อปลูกไม่ได้นะทุกคนเราขอปลูกอันนี้หน่อยนะปึ๊บปึ๊บ เนี่ยอยากปลูกมากว่า ตอนแรกก็คิดไปคิดมานะทุกคนว่า จะปลูกดีหรือเปล่าเพราะว่ามันก็ยังไม่ได้อะไรมากอะเนาะ นี่ดินเริ่มขึ้นละ โอเคนะทุกคน อันนี้เดี๋ยวเราพาไปทัวร์บ้าน เป็นวันสุดท้าย เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนวิธีการทำแบบนี้นะว่าทำยังไง นี่ใต้บ้านเป็นกระจกหมดเลย โอเคนะทุกคน โอเคนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ๊งคอมเมนต์ กดติดตาม บ๊ายบาย